ก็เริ่มเกมกันแล้วนะครับบลูเบอรี่ก็อยู่ในชุดสีแดงนะครับวันนี้โอ้โห อากาศค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะครับบลูเบอรี่เนี่ยมาตั้งแต่หัวรุ่งนะครับ <laughs> ถูกใจนะครับ โอเคนะครับบลูเบอรี่ คู่แรกนะครับก็ท่านผู้ชมยังไม่มานะครับ สกอร์ตอนนี้1 เท่านะครับ โอ้โหลูกนี้ได้นกนกนะครับ2-1นะครับ นกนกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ2-1นะครับนกนกเสิร์ฟมาแล้วนะครับบลูเบอรี่นะครับวันนี้ว่าจะเอา3แต้มนะอุตส่าห์มาตั้งแต่หัวรุ่งโอเคยังได้อยู่นะครับมาที่บลูเบอรี่บลูเบอรี่หยอดเข้าไป นะครับนกนกโอ้โหลูกนี้ติด นิดนะครับก็2-2นะครับตอนนี้ ทีมบลูเบอรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ทั้งสองทีมนะครับยังไม่เคยแพ้ทีมไหนเลย <laughs> มาที่บลูเบอรี่ลูกนี้หยอดมาหยอดกลับโอ้โห เอาละครับบลูเบอรี่ออกนำบ้างนะครับ3-2 3-2นะครับบลูเบอรี่ออกนำนะครับบลูเบอรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับสมกับที่มาตั้งแต่หัวรุ่งนะครับลูกนี้เสิร์ฟได้อยู่นะครับมาที่นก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 จังหวะ3ตบ โอ้โห ลูกมันมาสวยนะครับยืนดูลูกก่อนนะครับ3-3สกอร์เท่ากันนะครับตอนนี้ในเซตแรก เสิร์ฟมาแล้วนะครับบลูเบอรี่โอ้โหยัง ลูกนี้ยังได้อยู่มาที่นกนกครับจังหวะซับว่ายังไงครับขาตาย เสียงต้องมานะครับเสียงต้องมา อัดฉีด20นะครับนกนก มาที่นกนกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตบมาลูกนี้บลูเบอรี่ยังได้อยู่ โอเคนะครับยังช่วยกันได้นะครับ นกนกตบลูกนี้โอ้โห รับได้แต่สลับออกไปนะครับ4-4นะครับ ชิงอันดับบวย <laughs> เอาขอโทษนะครับชิงอันดับสุดท้ายนะครับ ใครจะหนีอันดับสุดท้ายไปได้ <laughs> ชอบแหลงความจริงนะครับโอเคนะครับก็ขอ <laughs> แซวกันบ้างนะครับ เอาละครับนกนก ออกนำบ้างนะครับ5-4 ชิงที่หนึ่งนะครับชิงที่หนึ่งอัดฉีดกัน 2,000 กว่า <laughs> 2,000 กว่าบาทนะครับ มาที่นกนกนะครับโอเคนะครับนกนก ขอแก้ไขไปก่อนนะครับมาที่บูบูรี่นะครับบูบูรี่ ยังได้อยู่นะครับสำหรับนกนกเอาละครับนกนกลูกนี้ขอหยอดโอ้โหหยอดได้สวยนะครับเห็นไม่มีใครอยู่ตรงหน้านะครับ6-4นะครับ โอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับนกนกนะครับ7-4เริ่มนำแล้วครับนำกันสำหรับนกนกนะครับอัดฉีดไป 2,000 สตางค์ ก็สำหรับรอบใหม่นะครับเราก็ จะแข่งในเดือนธันวานะครับก็จะเป็นแบ่งเป็นสายนะครับขอ8ทีม ก็ค่าสมัครก็ประมาณสัก500 บาทนะครับ500 บาท ค่อยแพงนะครับค่อยแพงเอาไปซื้อ <laughs> เอาไปซื้อใหม่ ตบลูกนี้สวยงามมากนะครับสำหรับนกแต่บูเบอรี่ยังได้อยู่มาที่นกนกตบโอ้โหลูกนี้ รับได้สวยนะครับสำหรับบูเบอรี่9-4เห็นว่าไม่กลัวแดดนะครับมาตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับบูเบอรี่นี่ นกนก เอาละครับนกนก ใครจะได้3แต้มไปวันนี้ มาที่โอ้โหนกนกโอ้โห เอาละครับ5-9นะครับ นกนกเสิร์ฟไปแล้วนะครับ มาที่ นกนกอีกครั้งหนึ่งนะครับบูเบอรี่บูเบอรี่อยู่ในชุดสีแดง นกนกสีชมพู ใช้เสียงนะครับใช้เสียง6-9ตามมาแล้วสำหรับบูเบอรี่ ตามมาติดลูกนี้เสิร์ฟได้ดีนะครับนกนก เอาละครับนกนกขอแก้ไขไปก่อน บูเบอรี่ บูเบอรี่ก็โอเคนะครับ ยังไงก็ขอให้ผ่านจาก แดนของตัวเองไว้ก่อนนะครับมาที่บูเบอรี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ บูเบอรี่นกนกลูกนี้ เอาละครับมาที่บูเบอรี่อีกครั้งหนึ่งโอ้โหยอดได้สวยนะครับมาบูเบอรี่ บูเบอรี่อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหออกข้างไป ปันนะดอนะครับ ร้อนเยอะๆ เสิร์ฟได้ดีนะครับแต่ยังรับได้อยู่สำหรับบูโบรี่ลูกนี้โอ้โหจบไม่ผ่านนะครับ11-6นะครับ บู นกนกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟบูโบรี่ หยอดเบาๆนกนกมาที่นกนกจังหวะ3ขึ้นตบลูกนี้ในแดนหลังโอ้โห20 บาทนะครับนกนกอัดฉีดลูกนี้นะครับ อัดฉีดนัดนี้20 บาทนะครับ12-6นกนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาที่โบโบรี่ลูกนี้ ยอดไม่ผ่านนะครับ13-6วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านนะครับสำหรับนกนก7-13นักกีฬาไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ หรือว่าใครจะเอาร่มก็บอกนะครับนักกีฬา <laughs> ลูกนี้นกนกตบลูกนี้โอ้โหออกหลังไป8-13นะครับ5 แต้มสำหรับบลูเบอรี่ บลูเบอรี่วันนี้มีแข่ง2 ครั้งนะครับ มาที่นกนกขอ14-8นะครับ บลูเบอรี่สู้สู้บลูเบอรี่สู้ตาย มาที่นกนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟได้สวยนะครับแต่ว่าออกไป9-14ดูคนนี้เสิร์ฟนะครับสำหรับบูโบรี่นะครับวันก่อนนี่โอ้ท่าสวยนะครับ โอ้ย ก็มาที่นกนกกันต่อนะครับ เสิร์ฟผ่านไปได้ลูกนี้ มาที่นกนก นกนกขอผ่านไปก่อนลูกนี้ออกนะครับ เอาบอล กั้งกรรมการ ลายแมนหลับนะครับ <laughs> ใจลอยนะครับ10-15 มาที่นกนก บูเบอรี่ สามจังหวะลูกนี้ตบเบาๆยังได้อยู่สำหรับนกนกบูเบอรี่ตบบ้างเอาละครับ นกนกยอดบูเบอรี่ตบลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ16-10คู่ที่สองก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับเป็นการพบกันระหว่างประจานะครับพบกับเท่าแก่น้อย อันนี้ก็ได้ ขอเวลานอกได้นะครับร้อนอากาศค่อนข้างที่จะร้อนหน่อย ต้องคนนอกขอเวลานอก <laughs> ขอเวลานอกนะครับร้อนไปดื่มน้ำกันก่อนนะครับบูเบอรี่ขอเวลานอกนะครับเซตนี้ ตามหลัก10-17นะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับวันนี้ เมื่อว่า 2-3 วันก็ฝนตกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มี4คู่นะครับคู่แรกก็ กำลังชมอยู่นี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างบูเบอรี่นะครับกับนกนกนะครับคู่ที่2นะครับปาจาบีซีนะครับพบกับเท่าแก่น้อย คู่ที่3นะครับ สาวเหล็กนะครับพบกับเอิร์ดแควกนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับบูเบอรี่พบกับ มาเฟียน้อยนะครับ โอเคนะครับก็หมดเวลาดื่มน้ำดื่มท่ากันนะครับ กรรมการต้องแคบเบานะครับเพราะว่ากรรมการอยากน้ำอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับลงสู่สนามได้เลยนะครับก็เป็นทีมนกๆนะครับที่ออกนำไปก่อน17-10นะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันต่อนะครับในเซตแรกนะครับ เอาร่มไหมครับนักกีฬา <laughs> โอเคนะครับมาในสนามกันต่อนะครับนกนกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อนะครับ17-10โอเคนะครับคน ก็ให้สวยวันสวยคืนนะครับ นกนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ 17-10 เอ้าโหบูบูรี่ลูกนี้2จังหวะไปแล้วนะครับถูก2จังหวะก็คือในจังหวะใน คนเดียวกันนะครับ มาที่นกนกกันต่อ โอเคนะครับเมาส์เก้าอี้ใช่ไหม อ๋อแล้วก็เอาเมาส์เลย11-19นะครับ บูบูรี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอ้าโอ้ลูกนี้ไม่เข้าใจกันนะครับ12-19นะครับ เอาไปเลยสัก20ลูกวันนี้ ว่าเครื่องจะร้อนต้องใช้เวลานะครับสำหรับนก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 ลูกนี้เอายอดเบาๆโอ้โห สงสัยกำลังคิดถึงคนที่เรือนอยู่นะครับ 20-12 นะครับนกนกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ20 แล้ว 20-12 นกนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟอย่างได้อยู่สำหรับบูบูรี่บูบูรี่โอ้โหวิดลูกนี้ อ๋อพาบอลนะครับพาบอลหลบเรือนนะครับการพาบอลนี่ก็จะฟาวนะครับ พาลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับบูบูรี่โอ้โห 22-12 นะครับ เสิร์ฟมาแล้วลูกนี้โอ้โหรับชันแลบออกไป23-23 12 คู่ต่อไปเตรียมพร้อมให้ด้วยนะครับประจาพบกับเท่าแก่น้อย ลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟได้สวยนะครับ 24-12 นะครับ One point one ชิคแลต one รอนมาแล้ว ลูกนี้โอ้โหสว่าจะเสิร์ฟยอดนะครับไม่ถึงนะมาที่ 13-24 นะครับ บูบูรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไปแล้วลูกนี้สำหรับบูบูรี่มาที่นกนกนะครับนกนกขอแก้ไขไปก่อน ยังได้อยู่สำหรับบูบูรี่ลูกนี้ เสียงเชียร์ดีสำหรับบูบูรี่ มาที่นกนกบูบูรี่บูบูรี่ลูกนี้ นกนก นกนกแก้ไขไปก่อนมาที่บูบูรี่โอ้โห 25-13 นะครับ ในเซตแรก